ใหม่นะ โอเค เพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวเปิดสักหน่อยกันนะผม แต่ผมอยากชิมลางก่อนมา เดี๋ยวขอเช็ค rate นิดนึงนะเท่าไหร่อันนี้ 0.4 0 0.40 คือถ้ามันออกได้คือว่ามันแปลกๆนะครับผมนะครับผมว่าดวงเราคงจะเหมือนกับตอนที่เราเปิดหาน้องคนอีกคนนั้นเจอนะช่วยให้บุญตาเห็นนะครับว่า มันออกง่ายแค่ไหนช่วยเอาไว้ผมด้วยนะ เริ่มมาก็ ไปขำกันครับ มาเปิดอีกนิดนึงไป ผมอยากเห็นสีม่วงครับผม เพราะว่าผมบอกเอ๋ยสีม่วงครับผม ในสีม่วงเป็นใครเบอร์เอามาเป็น
いいこと教えてあげるわ。
มันบอกไหมผมจริงๆด้วยว่าน้ำม่วงของเรา คุณเชื่อนะคะสีม่วงมีจริงเหรอ ว้าวโอ้มันคืออะไรครับเนี่ย เป็นแสงสีอะไร โอ้ยข้ามก็ได้ครับผมแหมออกมาไปดึงโหแค่โอเคนี่ผมก็ยิ้มกิ่มแล้วป้าอย่างเงี้ย โอ้โห โอ้ย ไอ้อย่างก็กำหมัดอะบอกเลยเนี่ย ถ้าโดนเรามันมาจริงๆเนี่ย
次のターゲ
ขอแค่ตัวได้ป่ะ
ご指示ください。
ถ้าออกสองตัวผมว่าคนเรากำหมัดแล้วตอนเนี้ย
ご指示ください。
เฮ้ยไม่เอาหรอก <laughs> ไม่เอาหรอก เฮ้ยเอ้ยอ่ะ โอ้ เอาไปแสงตัวนี้มา แสงสีทองมาอีกใบหนึ่งผมอยากรู้ว่าแสงสีม่วงมีอีกเปล่าครับผมเอาแล้วครับผมสีม่วงมาอีกใบหนึ่ง <laughs> ผมน่ะเหรอ ผมน่ะได้ขโมยรถจากเกาหลีมาได้ไงล่ะ
いいこと教えてあげるわ。
<laughs> เพราะว่าเขาจูรักกับหมายกูแล้วช่วยกูด้วยครับ อะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ยสองตัวกูอยู่อะไรไอ้สัตว์ <laughs> เฮ้ยผมเอาดวงจากเกาหลีมาแล้วไงล่ะ เอาแสงสีทองใบหนึ่ง แสงสี โอเคครับผมเขาไม่ออกมาบ่อยๆกูว่า คนดูกับมันแล้วตอนนี้
遊びは終わりです。
เฮ้ยเดี๋ยว
私が最強であることを証明してあげましょう。
น้องเสีย กู LR กู LR 7แล้วพอ
私はオデリア超能力学院の生徒。
นะกู LR 7แล้วไม่ต้องโผล่มาแล้ว เอาแอนมาให้กูไม่เอาตรงนี้ แสงสีทองอีกใบหนึ่งเอาเลยแล้วเปิดมาโอ้ย
あ。
อ๋อเอาให้หน่อยหนึ่งแสงสี สีแดงโอเคครับผมถ้ามึงออกสีม่วงอีกกูว่าคอละกระบาดผมอีกแล้วเนี่ย โอ้โหเรเชียวโอเคครับเชียวใช้อยู่ครับผม เอ้ย อ้าวเปิดแสงสีสีเขียวครับขอบคุณครับ ผมว่าตัวผมหายแล้วครับ ตัวผมหายแหละ
よく聞こえない？
เฮ้ย
そういう時のためにいい
ถ้าเกิดถ้ามันออกแบบนี้ให้ผมนะ
方法があるよ。
ขอให้มาในไลฟ์ออกแบบนี้ได้ไหม
バイハルトの超新星。
นะ โอ้ออกมาแบบนี้ อ๋อหอย อ่ะเปิดข้ามไม่มีครับผมแล้วไป ผมว่าถามคุณดูนะว่าไอไลท์โลนี่สองตัวคุ้มไหมไม่ต้องถามนะไม่ถามแล้ว <laughs> ถามมันก็มาต่อ โอ้โหแสงสีขาวเลยครับผม แสงสีแดงครับ ผมว่าเขาให้ผมมาพอแล้วครับผม <laughs> เขาให้ผมพอแล้วครับ เขาบอกผมบอกว่าผมขอแค่เขาแค่ UR ก็ UR แล้วไง
この発明品の最高出力を見せてあげる。
เอ้ยผมว่าไฮไลท์ได้เลยเนี่ยออกม่วงสองตัวเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยสองสองสองตัวเฮ้ยมันต้องมีแบบแสงม่วงแสงทองมั้งนะป้าเออ มันต้องมีแสงม่วงแสงทองสักตัวหรือป้า แสงสี แดงครับ โอเคครับแดง แอดเนี่ยกลุ่มไหนวะจะบอกแล้วว่าไอ้น้องนั่นน่ะ
ダイナミックカーボンに秘められた無限の可能性をお見せします。
นั่นไงเฮียนะพระเอกนางเอกเรา ครับ ในที่สุดมาไม่เคยเจอน้องคนนี้สักคำหนึ่งน้องไอเรนเนี่ย
アスニアが誇る。
โอเคครับผมน่าจะไปแล้วครับลงไปแล้ว
さあ、反撃の時間よ。
มาข้ามกันออกเปิดมาปุ๊บแม่ คำตอบผมหมดไปกี่โลเนี่ย 26,000ใช่ไหมว่า30 โลผมออกแสงมืดออกมืดสามออกมืดสองตัวผมฟังแปลกๆดีนะ แต่ไม่เป็นไรถือว่าอย่างน้อยสุดก็ แล้วส่วนผมก็มีชุดให้น้องใส่แล้ว เดี๋ยวอ๋อมันต้องไกลตัวหนึ่งไอ้แค่มันเขาไม่ครบนี่หว่าไม่ขายตัวหนึ่งมาไปไหน พี่ครับมันขายตัวหนึ่งครับ โอ้ขอตัวหนึ่งดิ นะขอตัวหนึ่งนะ เย้ อีกตัวหนึ่งครับผมขอบคุณครับขอบคุณเกมมากครับขอบคุณจริงๆครับเกมขอบคุณจริงๆครับผมนะ ขอบคุณจริงๆครับผมนะที่มันทำให้ผมUR ได้ขอบคุณมากครับผม ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเป็นเรื่องที่ถือว่าโอกาสเกิดขึ้นได้ยากมากกับช่องนี้นะ
ありがとう。
เคลียร์ผมนี่ถูกแล้วผม บอกแล้วชุดผมได้มาแล้วผมได้ชุดน้ำมาครอบครองแล้ว โอ้ยโอเคครับชุดน้องครับผม ใส่เลยผมแม่ชุดเตรียมโค้ดด้วยผมอยากได้ชุดนี้มาอยู่กันนะ โอเคผมเดี๋ยวขอเปลี่ยนเรื่องหนึ่งก่อน เอเลน่าเดี๋ยวผมขอ เอาน้องเก็บแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอน้องในโชว์หนึ่งก่อนโอเคครับ นี่เก็บไป เอ้ย
うん。アーキテクト君。
โอเคผม แหม่ผมเริ่มเข้าใจตัวเองแล้วว่าทำไมเดลสตาร์เรียผมหายไปไหน
ゆっくり休んでね。さて、それじゃあ私はたまった仕事を片付けようかな。
ผมก็เคยสงสัยมานานผมก็รู้สึกสัยตัวเองมานานนะเพราะว่า ทำไมช่องนี้ทำไมทิปปี้ผมไม่ออกให้ผมเลยเพราะว่าโดนทั้งหมดนั้นมันมาอยู่น้องที่หมดแล้วไง
ゆっくり休んでね。